สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Wobbly Life นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมออกแนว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 อะไรครับ พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่
ในแนวน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักแบบเหมือนคล้ายๆ Human Fall Flat อะไรอย่างเงี้ย
น่ารักน่ารักใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักเนาะ
กิน
คล้ายๆ
ค่ะ
น่ารัก น่ารัก
Human Fall Flat นะครับ ก็มันแต่มันต่างกันกับ
ใช่
Human Fall Flat ตรงที่ว่าเกมนี้มีภารกิจให้ทำเยอะมากเลยนะครับ
แล้วก็เป็นเมืองด้วยอะค่ะ
ใช่ครับ เป็นเมืองที่ให้เราเข้ามาคือมาซื้อบ้าน
ใช่
มาทำอ่าทำงานนะครับ ก็คือรับจ้างเป็นนักดับเพลิง เป็นแท็กซี่ หรือว่าเราจะเป็นส่งคนส่งพิซซ่าก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา ก็เนี่ยครับ
เหมือนตำรวจเลย
มีบ้านให้ซื้อด้วยนะครับ
ใช่เหรอ
มีรถ แล้วก็มีพวกเนื้อ พวกอาหาร พวกขนมอะไรให้ซื้อเยอะแยะเลยนะครับ
ตู้อยู่
สัตว์เลี้ยงก็มีให้ซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับ พี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่เขาอยากจะนำเสนอมากเลย
เพราะมันน่ารัก
อ้าวไป ไปเลย
นี่ตามหนูมาตรงนี้
ไปเลย พี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่
หนูกำลังมาอยู่
ตามตามสัญลักษณ์แบบตรงนี้
กำลังไป
ไปเลย
ใช่ไหม
ใช่
ตัวอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
อย่าชนกันนะ เครื่องหมายสัญลักษณ์ H นี่คือมันจะเป็นที่จอดของ H เอ้ยมีบอลลูนให้เล่นด้วยอ่ะ นี่นี่นี่บอลลูนเล่นได้อยู่นะ
เหรอ
มันจะลอยข้ามข้ามเมืองแต่ว่ามันจะช้าหน่อยไม่เหมือนเฮลิคอปเตอร์ ถ้าเป็นเครื่องหมายรูป H นี้ก็คือเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับ ถ้าเราเห็นปุ๊บเราก็
โอเค
ขับรถไป แล้วก็ไปไปจอดรถนะครับ เอาไปจอดแล้วก็ขึ้นฮอได้เลยนะครับ
นี่หนูมาถึงแล้ว
เกมนี้รถส่วนใหญ่ที่จอดอยู่บนพื้นเนี่ยเราสามารถขับมาใช้เป็นของตัวเองได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องซื้อเป็นเจ้าของนะครับ ร้านขายสัตว์เลี้ยงอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่หนู
นี่ไง
อยู่ตรงนี้แล้วเนาะ
กำลัง
G E T S H
โอเค ตรงนี้เลยนะ งั้นจอดแล้วนะ ลงจอดแล้ว เดี๋ยวไปจอดข้างหน้าหน่อยดีกว่า เห็นหนูสองคนกำลังจอดอยู่
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้ได้งั้นเดี๋ยวจอดตรงนี้เลยเดี๋ยว
ใช่ไหมขอไปจอดแถวๆนี้นะ
ระวังนะ
อย่าใกล้กันนะเดี๋ยวเครื่อง
อันนี้เดี๋ยวจอดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจอดข้างหน้านิดนึง โอเค หนูสองคนจอดอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเค เรียบร้อยหนู
กำลังลงจอดค่ะ
จอดได้
ต้องจอดนิ่มๆนะ
เฮ้ย
เฮลิคอปเตอร์ระเบิดได้นะครับ พี่โมเซ่ทำระเบิดไปสองลำละ
เฮ้ย
ตอนขับยาก
อุ้ยมีโกคาร์ทด้วย
หนูพยายามจอดตรงนี้
ว้าว อะไรอะขับโกคาร์ท <laughs> ขับโกคาร์ทได้อะเออ อยากขับแฮะ
มันดีจัง
ไหนไปดูร้านสัตว์เลี้ยงก่อน พี่พี่แม็ปซี่มาเร็ว
นี่หนุ่มเข้ามาแล้วหนูซื้อสัตว์แล้ว
พี่แม็ปซี่คะมาเร็ว นี่พี่แม็ปซี่แต่งตัวซะน่ารักเลย
เนี่ย
<laughs>
นี่ทุกคนมาดูความน่ารักของงูตัวนี้
โอ๊ย
ต้องพูดกันเบาๆหน่อยนะคะ
น่ารักโอ
อย่าพูดเสียงดังกันค่ะ โอ้ welcome to Wobbly Pet Store นี่ไง
ยน่ารัก
อุ๊ย
มีสัตว์หลายสัตว์เลย
โอ้ซื้ออะไรได้บ้างพี่แม็ปซี่
ก็ที่ดีที่สุดคือซื้องูนะ
โอ้ยมี
คนเชื่อ
หอยทากน่ารัก
กระต่าย
มีแมงมุมแฮมเบอร์เกอร์
มีกระต่ายมีงู
ปลาดาวงู
นี่ไงงูที่พี่แม็ปซี่ที่โมที่พี่โมเซ่ซื้อไปเฮ้ยมีมีผีด้วย
หรอ
เราเลี้ยงผีได้ด้วยเหรอเนี่ย พี่โมเซ่เห็นแล้วอยากได้เลยอะดิ อันนี้เพนกวิน
เอเลี่ยนมีเอเลี่ยนตัวนี้ด้วย
อุ้ย
เอเลี่ยน
อู้เรียกเอเลี่ยนได้เหรอ
อันนี้มันเป็นค้างตีด อันนี้หมวกนะครับ
เฮ้ย
แล้วก็เป็นนินจา <laughs> เลี้ยงนินจา อันนี้กบเคโล
เลี้ยงผีเหรอ
อุ้ยน่ารักอุ้ยมีหมาแมว นี่มีปลาด้วยนะครับปลาแต่ว่ามันมีล้อรถเข็นตามเราเอ้ยน่ารักน่าจะเป็นอ่า blue tang นะครับตัวนี้เป็น blue tang อันนี้น่าจะเป็นนีโม่นะที่ผมคิดนะ ไม่น่าจะใช่ปลาส้ม
ตรงนี้ซื้อไม่ได้อะ
อะไร
ออกมาดูเอเลี่ยนสิ
โอเคโอเคอุ้ยมีแครปด้วยอ้ายตัวเบล่งเลยอ่ะมีปลาดาวด้วยค่รับเพื่อน
มีเอเลี่ยนอยู่ข้างนอก ใช่ปู ใช
โอ้ยอันนี้น่าซื้ออ่ะ
ๆโอ้
น่ารักอ่ะ
แสดงว่าพี่โมเซ่ไม่ได้มาดูใช่ไหมตอนแรก
ตรงนี้ไม่ได้มาดู
อุ้ยมีผีอ่ะผีน่ารักอ่ะพี่เป๊ปซี่อยาก
อาร์ไอพี เต็มไปหมดเลยอะ
เราเอาไม่ได้หนูขอบอกเราเอาไม่ได้เพราะว่ามันต้อง
ได้อ่ะ
unlock อะไรสักอย่าง
เสียงมาแล้วโวโวอะไรของมันไม่รู้อะ
เออ
แต่ตัวนี้ผมอยากได้
ใช่ใช่ต้อง unlock อาร์ ไอ พี น่ารัก ตัวนี้มันคือเอเลี่ยนน่ะพี่โมเซ่พี่โมเซ่อยากได้เหรอ
น่ารัก แต่หนูก็อยากได้อยู่นะผีก็น่ารักเหมือนกัน
ไม่รู้ตัวเท่าไหร่อันนี้ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟแสดงว่าเราต้องไปตีกอล์ฟแน่เลย
โอ้ลูกกอล์ฟจริงๆด้วย
พี เอฟ ซี ซื้อนมหรือยัง
ไดโนเสาร์
นี่คือไดโนเสาร์น้อย
พีเอฟ ซี ซื้อนมหรือยังอย่าลืมกินนมด้วยนะ
อ่า
ได้เดี๋ยวไปซื้อ
น้องไก่
มีไดโนเสาร์ด้วยอุ้ยผึ้งน่ารักมากเลยพี่แม็ป
มีไก่ใส่
ไดโนเสาร์อยากซื้อ
ซี่
หมด ใช่พึ่งน่ารัก
ผึ้งน่ารักอ่ะ
หนูซื้อพึ่งแล้ว
เอ้ยเราซื้อได้ด้วยพี่โมเซ่เราอย่าเพิ่งซื้อเยอะเพราะว่าเกมบังคับให้เราซื้อได้แค่สามอย่างเท่านั้น
ก็หนู
หนูยังไม่ซื้อเลยดีกว่านะ
หนูซื้อ
ใช่ต้องตัดสินใจดีๆถึงจะซื้อ
โม
เป็นใจ
เนี่ยเนี่ย
เซ่เห็น
ดีแล้ว
ที่ที่ชอบก็คืออาร์
ปุ๊บเห็นชอบน้องก็ซื้อ
ไอ พี ตัวนี้อันนี้เอาแน่นอนแต่เดี๋ยวต้องปลดเอ้ยซื้อได้เลยนี่
ไม่ได้ไม่ได้เขาบอกว่าปลดล็อกอะเขาต้องบอกว่าปลดล็อกตราอะไรบางอย่างอะเขาบอ
ไม่ได้กด F
อ๋อ
กว่าดีฟอะไรนะตราก่อนที่จะเข้ามา
เอาพี่โมเซ่เอาเอาผึ้งมาแล้วเหรอ
ใช่น้องชอบน้องพึ่ง
อือหือ
ใช่ลองกด F ดูป้าลองกด F เผื่อป้า
ไวมาก
ทำได้
ไม่น่าได้ไม่น่าได้
ลองกด F ดู ลองกด F ดูสิเผื่อ
ไม่ได้ ต้อง unlock ก่อน ไอ พี ตรงนี้ โอเคไม่เป็นไร
เสียงน่ารักมากอะ
อืมอยากได้เลยอ่ะน่า
เสียงมาแล้ว
โอ้ยอยากได
รักมากเลยโอเค้เราไปที่ไหนกันต่อ
ไปเดี๋ยวไป
โอ้นี่ร้านขายสัตว์เลี้ยงนี่ใหญ่โตมากเลยนะครับ
ร้านเสื้อผ้าไหม ใช
อัน่นี้เพิ่งมาครั้งแรกนะครับผมแต่ว่าพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่นี้มา survey เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไปไปไป อุ้ยมีหอยทากด้วยอ่ะ
กับ
ใช่
แล้วก็มีมีแมงมุมเบอร์เกอร์
แมงมุม อยากให้ปลาซื้อแมงมุมเบอร์เกอร์นี่แหละดีที่สุด
ไม่เอามันน่ากลัว ไม่อยากได้เลยอ่ะ ไปเราไปนั่งฮอกันไปไหนกันต่อดีเอ้ยคนนี้คือใครอ่ะ
คนนี้คือที่เปลี่ยนสัตว์ที่เราจะเปลี่ยนสัตว์พวก
อ๋อ Daycare Center ใช่ใช่โอเคโอเค
นี้ เนี่ยที่เราจะเปลี่ยนสัตว์พวกนี้ลองกด F ไปดูแล้วปลาไม่มีสัตว์ก็ไม่ได้
ใช่ก็เหมือนกับว่าเราฝากสัตว์เลี้ยงให้เขาดูแลไงแล้วเราก็เอาสัตว์ที่ที่เราต้องการไปดูแลเอาไป
เอานกดีกว่าเอ้ยเอาพึ่งเอาพึ่ง
พอลลี่เฮ้อ
พึ่งน่ารักดี ชุดน่ารักดีอยากได้โอ้น่ารัก
พอลลี่ พอลลี่ เลือกได้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เลือกได้แค่สามตัว คือผมยังไม่ได้ซื้อนะ แต่ว่าพี่โมเซ่ซื้อไปแล้วสาม สามอย่างเรียบร้อย แต่ไม่แน่ใจนะพี่โมเซ่ว่าเราจะคัดออกได้ไหม
ไม่เราเอาออกได้คือเราสามารถเอาออกได้
หมายถึงถ้า หรอ ไม่ถ้าเราถ้าเราซื้อไปแล้ว ครบสามตัวแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นตัวที่สี่ได้ไหม
เป็นเป็นได้แต่เรียกว่าอะไรนะคือเราต้องเอาตัวนั้นออก
อ๋อ เอาออกได้ใช่ไหมโอเคไป
เอาตัวนั้นออกจากกระเป๋า
งั้นนั่งฮอไปไหนต่อพี่แม็ปซี่ร้านเสื้อผ้าใช่ไหม
หนู คิดได้ใช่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 ร้านเสื้อผ้า
โอเค ร้านเสื้อผ้า งั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่ร้านเสื้อผ้านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังบินบนฟ้าเพื่อที่จะไปร้านเสื้อผ้านะครับ พี่แม็ปซี่อยู่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวนี้ค่ะ
ไหนพี่แม็ปซี่อยู่ไหน
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ไกลนิดหน่อยอยู่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ อยู่นู่นเห็นแล้วค่ะ
เอออย่าอย่าใกล้กันเกิน
อย่าใกล้กัน อย่าใกล้กัน กำลังไปร้านเสื้อผ้านะ อ่ะนี่ไงมีฮออีกลำนึง พี่โมเซ่สนใจเปล่า
ใจ
ฮะสนใจนะ
สนใจ
สนใจดีกว่าเพราะว่าเผื่อถ้าทำตกอีกทีก็ไม่เป็นไรไง
เดี๋ยวลง ได้เดี๋ยวลงไปจอดให้
ได้
โอเค เดี๋ยวรอกันที่ร้านเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่ร้านเสื้อผ้านะครับ ให้พี่โมเซ่เอาฮอลำนี้บินขึ้นก่อน เย้ มาถึงร้านเสื้อผ้าแล้วนะครับ
เย่
เอาโอเค ป้ายป้ายเรามาดูกันซิว่ามีเสื้อผ้าอะไรขายบ้าง
ฮัลโหล
โอ้ย พี่แม็ปซี่ เออพี่โมเซ่
เออโมเซ่โมเซ่
พี่โมเซ่
แต่งชุดได้
เขาบอกว่า
เฮ้ย
ให้เลือกห้องเลย
รักดิ โอ๊ยอะไรเนี่ย
นี่ห้องแต่งตัวนะครับ ก็เราอยากจะแต่งตัวเป็นอะไรเราก็กดก็คือเข้ามาดูได้เลยนะครับ เสื้อผ้าก็มีหลายแบบใช่ไหมครับพี่แม็ปซี่
ใช่ค่ะ
มีเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยวดูก่อนสิ โอเค เนี่ยครับ หมวก อยากจะใส่หมวกเป็นอะไรก็ใส่ได้หมดนะครับ มีให้เลือกทุกอย่างทุกแบบ มีไข่ดาวด้วยแฮะ โอ้
อืม
มีชุดถังขยะก็มี เอ้ยแต่ร้านนี้ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แฮะ เสื้อผ้ายังดูธรรมดานะพี่แม็ปซี่
ก็จริงอยู่
มันดูธรรมดา แต่ชอบหมวกดีแฮะ หมวกมันแปลกดี
หนูใส่ชุดเต็มตัว
โอเค <laughs>
<laughs> ฉลามอ่า ฉลามติดอ่า
พี่โมเซ่แต่งเป็นฉลาม
อ่า
เอ้ยน่ารักอ่ะ
จ้าฉลามจะกินทุกคนอ่า ฉลามจะดำน้ำ
อ่านี่ร้านขายอะไร
มันไม่ใช่ร้านเขาแบบเป็นให้เราส่งไปรษณีย์แฮะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวขอดูนิดนึง
อือหือ
อ๋อ ให้เราส่งหนังสือนะครับ ถูกต้อง หนังสือพิมพ์ ใช่เลย
อ่าฮะฉันคือปลาฉลาม
เป็นหนังสือพิมพ์
ทุกคนไม่รู้หรอกว่าฉันอยู่ไหนเพราะฉันแอบอยู่
แล้วนี่ขายของเปล่า ไม่มีเนาะ โอเค
อ่าฮะ
อือฮะ
วันนี้ได้พาเพื่อนๆไปที่ร้านสัตว์เลี้ยงแล้วก็ส่วนที่เป็นชุดแต่งตัวแฟชั่นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าสัตว์เลี้ยงเราสามารถซื้อได้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก็ไปหาพนักงานคนหนึ่งนะครับที่ยืนอยู่ตรงประตูทางออกนะครับเพื่อที่จะเลือกสัตว์เลี้ยงเพียงตัวเดียวที่จะเอากลับบ้านอีกสองตัวต้องฝากไว้ที่ร้านนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับสัตว์เลี้ยงหลายๆตัวต้องปลดล็อกนะครับซึ่งในเกมเนี่ยมันจะมี quest ให้เราทำเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแฟชั่นถ้าเพื่อนๆชอบแนวไหนก็แต่งตัวได้เลยนะครับหากเพื่อนๆเก็บของขวัญนะครับที่มันอยู่ทั่ว map นะครับประมาณเก้าสิบชิ้นนะครับมันก็จะมีเงินให้เราเยอะเลยเพื่อนๆก็ลองทำ quest แล้วก็ลองล่าของขวัญดูแล้วก็ทำภารกิจทำ job นะครับทำงานส่งพิซซ่า ส่ง หนังสือพิมพ์หรือว่าอาจจะทำงานเป็นนักดับเพลิงหรือว่าขับแท็กซี่ก็ได้นะครับอันนี้ก็หาเงินได้ทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมติดตามรับชมมาโม Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรากดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันอีกทีว่าจะมีอะไรให้ทำเพิ่มไหมนะครับ